คณะ อนุกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำรายภาคนะคะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะก็ได้ติดตามความก้าวหน้าการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ พลเอกณพลสร้างสมวงศ์ประธานอนุกรรมการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำรายภาคในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าการแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์จำนวนสองโครงการโดยมีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดบุรีรัมย์โครงการชลประทานบุรีรัมย์ตลอดทั้งหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับค่ะแล้วก็มีการนำเสนอผลการดำเนินงานโดยได้ลงพื้นที่ดูพื้นที่โครงการแก้มลิงบ้านไผ่น้อยนะคะพร้อมอาคารประกอบบ้านไผ่น้อยหมู่ที่เก้าตำบลหนองคูอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนองคูนะคะก็ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ยี่สิบสอง หมื่นล้านบาทนะคะดำเนินการโดยโครงการชลประทานบุรีรัมย์ค่ะขุดลอกเนื่องจากแหล่งน้ำเดิมเนี่ยตื้นเขินค่ะความสามารถในการกักเก็บน้ำเนี่ยน้อยลงในช่วงหน้าแล้งนะคะก็ไม่สามารถสูบน้ำใช้ในการเกษตรผลิตประปาและน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคได้ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะได้เดินทางไปติดตามโครงการฝายบ้านโกลกประดู่พร้อมขุดลอกพื้นที่รับประโยชน์ห้าร้อยไร่ค่ะตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศดำเนินโครงการโดยโครงการชลประทานบุรีรัมย์ค่ะซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศได้เสนอขอรับการสนับสนุนค่ะเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนกรอบวงเงินงบประมาณยี่สิบห้าล้านบาทเนื่องจากของเดิมนะคะชำรุดเสียหายและตื้นเขินทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำในการเกษตรการอุปโภคบริโภคค่ะพืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายซึ่งโครงการนี้นะคะประชาชนได้รับประโยชน์จำนวนกว่า สี่ร้อย ครัวเรือนค่ะขณะนี้นะคะโครงการก็ได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วพลเอกณพลสร้างสมบงค่ะกล่าวว่าด้วยรัฐบาลนะคะคงโดยคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะมีความห่วงใยประชาชนจึงได้มอบหมายให้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าในการดำเนินการค่ะก็พบว่ามีความคุ้มค่าสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างแท้จริงทั้งในด้านการเกษตรอุปโภคบริโภคค่ะ
ค่ะก็ถือว่าหน่วยงานภาครัฐก็ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะ
ในการที่จะแก้ปัญหาภัยแล้งนะคะ